สวัสดีครับ พันตัน Channel นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Sword of Justice นะครับ วันนี้จะมาสอนเติมเงินเกมด้วยเว็บ Pay to Win Top Up นะครับ ก็ให้เราไปที่เมนูนะครับผม แล้วก็เลือกไปที่ตัวละคร จากนั้นให้เรา Copy ยู ไอ ดี นะครับ ซึ่งจะอยู่ตรงล่างขวา แล้วตรงกลางจะขึ้นว่าคัดลอกหมายเลขสำเร็จนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ไปที่เว็บ Pay to Win Top Up นะครับ หลังจากที่มาเว็บ Pay to Win Top Up แล้วนะครับ ก็ให้ทำการล็อกอินนะครับผม แล้วก็เลือกเกม Sword of Justice นะครับ แล้วก็เลือกแพ็คที่ต้องการนะครับผม หลังจากนั้นก็ให้วาง ยู ไอ ดี นะครับ แล้วก็ให้เรากรอกโค้ด หนึ่งพัน อ่า หลังจากนั้นให้เรากดซื้อทันทีนะครับ จากนั้นก็สแกนได้เลย แล้วถ้าเพื่อนๆนั้นมีข้อสงสัยหรือปัญหานะครับผม ก็สามารถติดต่อทีมงานนะครับ ได้ที่ทาง ไลน์ แล้วก็ Facebook นะครับผม ที่ทาง ไลน์ ก็เป็น แอท เพย์ ทู วิน ท็อป อัพ และที่ Facebook ก็เป็น Pay to Win Top Up นะครับ